อ่ะมาครับผมพบกันเช่นเคยนะครับกับ thehe นะวันนี้เราก็จะมา พูดถึงเรื่องของการทำ ก็เรียกว่าอะไรล่ะ สภาวะร่างกายนะครับอ่า เรื่องของการทำเนี่ยผมบอกเลยว่ามันยากมากนะในการที่จะทำสภาวะร่างกายเนี่ยมานะ เพราะว่าหญ้าที่มันใช้เนี่ยคือใช้เยอะมากนะครับ มันใช้เป็นต้นทองแล้วนะสภาวะร่างกายจากสิบสามมาสิบสี่เนี่ยมันเริ่มใช้ของทองแล้วแล้วเป็นอะไรที่แบบ ยากมากนะเพราะว่ามันหาของยากอะ่ะแล้วน้ำมันอ่าน้ำอมฤตของเรามันก็ไม่ได้มีเพียงพอที่จะคราฟได้นะ การทำสภาวะร่างกายเนี่ยผมผมให้มัน เทียบเท่าของทองเลยนะดีไม่ดีอาจจะเหลื่อมๆของทอง มากกว่าของทองอีกนะในการที่จะทำ มันครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเรื่องของ การทำของเลื่อนขั้นเนี่ยไอเนี่ยมันเราดูเหมือนแบบมันจะเล็กน้อยนะผมบอกเลยว่าหลังๆมาเนี่ยสุดยอดมากครับในการหา ยากจริงๆยากจริงครับที่จะหามาได้นะครับดังนั้นใครที่จะ ขยันในการออกโดดเซิร์ฟเนี่ยคือโดดไปเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น จัตุรัสนะครับจัตุรัสชั้นสิบเนี่ยคือเขามีให้นะครับไปเก็บได้นะ รับแร่ รับแร่อยู่ไหนเนาะรับแร่สิบครับผมเนี่ยอันเนี้ยไปเก็บได้นะครับเก็บหอมรอมริบมา เดี๋ยวมันก็เป็นทองให้เราเองนะครับ ดังนั้นคือ ขยันไปครับ ครับพวกโดดเซิร์ฟ แล้วไปเก็บหญ้าขุดแร่นะมา เราไปพูดพร่ำทำเพลงครับดูที่มันจะบวกเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผม ซี พี สองสามสี่สามหกหนึ่งนะครับอันนี้คือ ซี พี สู้นะ อืม ผมจดไว้ก่อน สองสามสี่ สามหกหนึ่งมา ดูดิมันจะเพิ่มเท่าไหร่ ผมขาด ผมขาดไอ้นี่ไอ้นี่ยี่สิบผมต้องการอีก สามสิบอ่าผมต้องการอีกเท่าไหร่วะต้องการอีกสามสิบหกอันสามสิบหกไม่ถึงไม่ถึงสามสิบหกอันหรอกอีกสิบหกอัน สิบหกอันมา สีแดงผมต้องมี ร้อยหกสิบ ลบไม่ใช่เลยเออลบห้าสิบเอ็ด อ่ะขาดร้อยเก้าอันครับอันนี้ โอเคได้ได้เนี่ย ป๊าบร้อยหกสิบ ใส่อันนี้เข้าไป อืมพอแล้วนะอันนี้พอแล้วนะ สามสิบหกทองเราพอแล้วอ่ะ อันนี้ เก้าสิบเก้าสิบเอ็ดลบร้อยหกสิบขาดอีก หกสิบเก้าครับผมหกสิบเก้าก็จัดไปเด้ หกสิบเก้าอ่าร้อยหกสิบครับ จัดไป สามสิบหก โอเคครับ อันนี้สิบ อันนี้มันมีใช้ประมาณสิบ สิบ สิบ สิบแปด เออ น่าจะใช้สิบแปด อ่า มีพอแล้ว อันนี้ใช้ อันนี้ใช้ อ่า สิบสอง อู้ ดู ดูครับ ว่าแต่ละอันเนี่ยคือแบบ ยากมากนะ ผมว่า อืม น้ำอมฤตที่เราต้องคราฟ ที่เราต้องเสียทองไปในการหามาเนี่ย คือยากมาก อ่ะ มา ว่าร่างกายผม สอง สาม สี่ สาม หก หนึ่ง ดูที่มันจะเพิ่มขึ้นเท่าไหร่นะ สิบห้า เงินสี่ล้าน มันไม่เท่าไหร่หรอกเงินสี่ล้าน แต่ไอ้พวกเนี้ยโคตรยากเลย ไปครับ อี สภาวะร่างกายเป็นอะไรที่มันทำแล้วมันไม่ได้เท่ มันดูออกยาก แต่มันทำแล้วมันเก่งข้างในนะครับ ดังนั้นคือ ก็โหดเหมือนกันแหละนะ ถ้าสภาวะร่างกายนะครับ เป็นสิบห้าแล้วผม อืม ดูของที่ต้องอัพครับ ยากสลัดผักเลยนะ โดยเฉพาะไอ้โสมนิรันดร์เนี่ยนะ ไอ้โสมเนี่ย ไอ้เราทำน้ำแร่เนี่ย สภาวะร่างกายไอ้นี่แล้วเนี่ย เรายังไปยากกับไอ้โสมนิรันดร์ที่ต้องมาทำสภาวะร่างกายนี่แหละ สุดจัดครับ เกมนี้ผมว่ามันสร้างมาดีนะ แต่ แต่ว่าถ้าใครมีทองก็คนนั้นก็นำไปนะ มา ซี พี <laughs> เท่าไหร่วะ จาก เอ่อ อันนี้สอง สาม สี่ หก หก เก้า เจ็ดเค เพิ่มมาไม่เท่าไหร่เองนะเนี่ย หก หก เก้า ลบ สาม หก หนึ่ง เพิ่มมาสามร้อยเย็ดเค <laughs> เพิ่มมาโคตรรวยเลยครับผม ผมบอกเลยว่าเพิ่มมาแบบ นิดเดียวแต่ความเก่งมันเพิ่มมาเยอะนะ ผม ผมว่ามันเก่งขึ้นมาเยอะเลยแหละ มา เราก็จะอัพพิชิตในนี้ได้นะ เออ ผมก็จะขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะคอนเทนต์หน้าเดี๋ยวจะเป็นอะไรเนี่ย เอาค่อยมาดูกันอีกทีนะครับ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขนะครับ ใกล้วันคริสต์มาสแล้วด้วยก็ ขอให้ได้สิ่งสมพังปรารถนานะครับผม รักษาสุขภาพกันด้วย ไปแล้วครับผม สวัสดีครับ กับกายสิบห้าของเรานั่นเอง ลาครับผม
Ay, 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 ay.